ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จ้าได้ค่ะจ้า น่าจะ จ้า รู้อยู่ค่ะ ได้โอเคค่ะ จ้าจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมบ่าวนิกศิรภพสมผลอีกเช่นเคยนะครับในโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครครับคุณผู้ชมครับในยุคข้าวยากหมากแพงและก็เศรษฐกิจแบบนี้นะครับใครจะไปเชื่อนะครับว่ามีร้านขายข้าวแกงที่ขายเพียงแค่กล่องละ ยี่สิบ บาท บวกไข่ดาวเพิ่มอีกต่างหากนะฮะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองรู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณป้าขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มแต่ทุกวันนี้ครับเที่ยงกว่าๆก็หมดแล้ว แสดงว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ราคาถูกขนาดนี้ต้องมีลูกค้าประจำเยอะแน่นอนนะครับขายมานานเท่าไหร่แล้วขายอยู่ที่ไหนมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณป้ากันนะครับข้างหลังผมเลย คุณป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ป้าป้าติ่งค่ะ
ป้าติ่ง
จ้า
ป้าติ่งครับข้าวราดแกงยี่สิบบาทป้าขายได้ยังไงเนี่ย
<laughs> มันกำไรน้อยอยู่แต่เราอาศัยได้ให้ลูกหลานมันกินค่ะแล้วให้เผื่อแผ่
อืม ครับ ป้าขาย
ประชาชนกินด้วย
ครับป้าขายมานานยังครับเนี่ย
<laughs> ขายตั้งแต่เริ่มโควิดเลย
อ๋อตั้งแต่มีโควิดมาป้าก็มาขายข้าวแกง
โควิดเริ่มแรกเลย อ่ะ
อ๋อแล้วเมื่อก่อนนี้ป้าขายอยู่ที่ไหนอะครับ
ขายอยู่ เอ่อ ภูเก็ตค่ะหาดป่าตองค่ะ
อ๋อเคยขายกับข้าวที่หาดป่าตองมาก่อนเหรอครับที่ภูเก็ต
จ้า จ้า
โอ้โหแสดงว่าเมื่อก่อนนี้ก็ขายดีมากเลยใช่ไหมป้า
ขายดีค่ะขายให้คนต่างชาติเยอะ
ขายคนต่างชาติเยอะ
ส่วนส่วนมากจะขายให้คนต่างชาติ
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อก่อนขายที่ภูเก็ตเนี่ย กำไรเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับป้า
เดือนหนึ่งประมาณ สองสองหมื่นกว่าแต่ค่าค่าค่าเช่าที่มันแพงลูก
อ๋อครับก็ก็พออยู่ได้อะเนาะป้าเนาะ
ค่าเช่าที่ จ้าพออยู่ได้
อ่ะทีนี้มีโควงโควิดกลับมาสกลนคร
จ้า
ก็กลับมาขายข้าวแกงเหมือนเดิม
จ้าเหมือนกันไอ้แต่ก่อนไม่ได้ขายข้าวแกงแต่ก่อนไปขายอาหารตามสั่ง
นะครับ อ๋อแต่ก่อนขายอาหารตามสั่งนะครับ
จ้า
แล้วนี่คือขายข้าวแกงเนี่ยกล่องละยี่สิบบาทเนี่ยแต่ละวันมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีหลากหลายสามสี่อย่าง มันจะมี กะเพราหมูกะเพราหมูนี่แหละ
ครับ
กะเพราหมูกะเพราไก่
ครับ
ไอ้เครื่องแกงไก่
อ๋อครับ
แล้วไก่ผัดขิง
ครับไก่ผัดขิงด้วย
แล้วอาหารเวียดนามก็มี
อ๋อครับ
ต้มต้มขาหมู
ครับนี่อย่างที่มีมี
แล้วปอเปี๊ยะ มี
มีก๋วยจั๊บยวนด้วย
ก๋วยจั๊บยวนมีปอกหม้อ
มีปอเปี๊ยะมีปากหม้อด้วยนะครับแล้วก็อาหารตามสั่งหมดเลยนะฮะ
อ่า มีทุกอย่าง
อ๋อแสดงว่าป้ารับทำข้าวกล่องด้วยใช่ไหมครับ
ได้ทำข้าวกล่อง
แต่สิ่งที่พิเศษของร้านนี้ครับคุณผู้ชมที่ผมได้ทราบมานะครับที่ร้านนี้เนี่ยไม่ได้ขายแค่ที่ร้านอย่างเดียวเพราะว่ามีบริการ
จ้า
Delivery แบบ
ได้
เป็นรถมอไซค์ไปขายได้ขายด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ มีมีน้องหลานคนหนึ่ง
อ๋อหลานเอาไปขาย
มันจะที่
นะฮะ
ที่ไปขาย
แล้วก็ขายดีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะขายดี
วันวันหนึ่งเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกวันนี้ขายหมดประมาณกี่กล่องนะป้า
ประมาณ ร้อยประมาณร้อยหนึ่งอ่ะทั้งทั้งยายทั้งหลาน
ประมาณร้อยกล่อง อ๋อขายช่วยกันนะครับได้ประมาณร้อยกล่องเลยทีเดียวฮะ
อ่า จ้ะ คน ผ่านไปผ่านมาเขารู้เขาก็มาซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
อืมครับ
อ่า
แสดงว่าเริ่มมีลูกค้าประจำแล้วเนาะ
อ่ามัน
อ่าใครผ่านไปผ่านมาก็รู้แล้วว่าร้านเนี้ยข้าวแกงยี่สิบบาท
ร้านนี้ ยี่สิบบาทฟรี
มีไข่ดาวด้วย
อ่าแถมไข่ดาวฟรีไข่ดาว
ฟรีไข่ดาวด้วยนะครับ
ฟรีไข่ดาว
ราคาประหยัดแถมราคาแถมคุณภาพดี
แล้วจะ ค่ะ
อร่อยด้วยนะฮะ บางคนถามนะคุณผู้ชมว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนบ่าวนิกบอกหน่อยนะฮะนี่เลยครับคุณผู้ชมตรงข้ามกับร้านอาหารบ้านป้าคาเฟ่นะครับถนนเอ่อ
อยู่
ไอ ที ยู นะครับทางไปสกลพัฒน์
ติด ตรงกันข้ามกับร้านสิ่งประเสริฐ
อ่าตรงข้ามกับสินประเสริฐวัสดุก่อสร้างนะฮะ
อ่า
มาซื้อกับคุณป้าได้เลยขายทุกวันแน่นอน
ขายทุกวันมีแต่หยุดวันอาทิตย์
มีแต่หยุดวันอาทิตย์อ่าแต่ตอนเที่ยง
อ่าแต่ก่อนไม่หยุดเดี๋ยวนี้ยายต้องหยุดวันอาทิตย์เอาเอาแรง <laughs> พักผ่อนนะ
อ่าพักผ่อนหน่อยดี พระโส
อ่า
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ
เพราะว่าอายุหกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้าแล้วนี่ยังไม่ถึงเลยดูดูยังไม่ถึงเลยนะฮะ
หกสิบเก้า หกสิบเก้าแล้วลูก
เมื่อก่อนขายถึงเย็นช่วงนี้ก็คือเที่ยงเที่ยงก็หมดแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่คนคนแข็งแรงนะคนพิการนะ
อ๋อครับ
อ่ายายยายเป็นคนพิการ
ครับแต่ใจเรายังเข้มแข็งเต็มร้อย
ใจไม่การ <laughs> ใจไม่ก็ไม่ใช่พิการ
<laughs> ครับผม
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ โทรสั่งได้ไหมครับคุณป้า
โทรสั่งได้ค่ะ
มีเบอร์ไหมฮะ
มีค่ะ บอก
ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด สาม แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด สาม แปด โทรสั่งได้เลย
ป้าติ่ง
ข้าวแกงป้าติ่งนะครับป้าติ่งหิวแล้วทำข้าวแกงให้หน่อยนะฮะ
จ้า อยู่ตรงไหนตรงไหนสั่งได้เดี๋ยวเราให้หลานไปส่ง
หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจัดงานหรือว่าอยากจะทำบุญอะไรเงี้ยสั่งไปสั่งไปถวายพระสั่งไปแจกโรงทานก็ได้ใช่ไหมครับป้า
จ้าจ้า ได้ได้ ทุกวันนี้เราลงทานนะเขามาสั่งเป็นร้อยร้อย
อ๋อสั่งเป็นร้อยๆกล่องเลยนะฮะอ๋อถ้าเกิดไม่ติดว่าผมกินข้าวมาเรียบร้อยเนี่ยจะฝากท้องไว้กับป้าติ่งสักมื้อนะฮะ
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมครับ
จะได้
ก็อย่างที่เห็นนะครับขอบคุณป้าติ่งมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ จ้า
ขายดีขายดีนะครับคุณป้า
จ้าขายดีขายดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงลูก
ครับสาธุครับสวัสดีครับ
ขอให้เป็น
แหมคุณผู้ชมครับ
ขวัญใจของประชาชน
ก็อย่างที่บอกนะครับสภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมในยุคปัจจุบันนี้ต่างคนก็ต้องต่างแบบทำมาหากินแล้วก็ต่างดิ้นรนนะครับแต่ก็ยังมีป้าติ่งนะครับที่น่ารักทำข้าวแกงขายแค่กล่องละยี่สิบบาทเป็นการช่วยเหลือสังคมไปอีกอย่างหนึ่งด้วยอย่าลืมมาอุดหนุนป้าติ่งกันเยอะๆนะครับที่บริเวณถนน ไอ ที ยู ทางไปสกลพัฒน์ตรงข้ามกับสินประเสริฐวัสดุก่อสร้างนั่นเองครับวันนี้บ่าวนิกศิรภพสมผลและโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าจะพาไปไหนต้องติดตามนะครับสวัสดีครับ